หนึ่งศูนย์ครับ
โทษทีโทษที พร้อมหนึ่งศูนย์
สามศูนย์นะครับ เสียสมปอง โอ้เกี่ยวได้นะครับ สามศูนย์นะครับ เสียสมปองยกมาลูกนี้ โอ้โหลูก ออกนะ ยกมาลูกนี้ยอดเอาทันนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ศูนย์นะครับ เสียสมปองยกมาพี่เกียรติตรงนี้โอ้โหดีครับ เสียสมปองเสิร์ฟ ยกมาลูกนี้ โอ้โหเกี่ยวได้นะครับ เอาละครับครั้งที่สอง ยอดโอ้โห เจ้าบิวนะฮะศูนย์นะครับ คายเคหะเสิร์ฟ หัวเอาโหเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ มาลูกนี้โอ้โหเป็นไงลูกนี้เจ้าบิว โอ้โหดีครับ เฮ้ย
เอาห้องอ่ะ
โอ้
ไอ้บิวไปเดิมด้วย
โอ้ยกสวยครับ แต่ก็ ที่หาได้แต้มนะครับ แปดศูนย์นะครับ โอ้โหโอ้โหขึ้นโอ้โห ผิดจังหวะนะครับ โอ้โหเด้งใส่เน็ตเด้งกลับมานะครับ
เออมันเป็นทางล่างแล้วที่เขามาข้างในเรื่อย ซ้ายมามันจะออกมาหน่อยเดียว มันมีหัวใจ
ปรากฏว่านะครับฝั่งเคหานะครับ ชนะไปนะครับ